กราบสวัสดีเพื่อนๆไม่พี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมมาอยู่ผม Seven Knights Idle Adventure นั่นเองนะก็มาจากค่ายดัง Netmarble นั่นเองนะก็เปิด store นอกนะมีภาษาไทยนะก็ ไอ พี ของ Seven Knights นะ ออกผจญภัยนะ เอ เอฟ เค นะ Arena แล้วก็ Dungeon รายวัน แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะ ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน OTOPUP นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OTOPUP นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะตอนนี้ก็ พับจี นะ collabo หรือ collab ทีม Dragon Ball Z เติมได้กับร้านเรานะไม่ว่าจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อย่าง Ragnarok นะจักรวาล Summoner War Chronicle และอีกหลายๆเกม ที โอ เอฟ เกม Genshin Impact จะเติมรายเดือนรายแพ็ค Battle Pass ก็ทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OTOPUP นะ อ่ะลุยกันเลยครับผม มีข่าวว่าจะมาจะมา Idle Seven Knights มาแล้วนะฮะ ส่วน Seven Knights นะที่จะเป็นรีเมคก็รอนะภายในปีนี้แหละนะฮะ อ่ะมันกำลังโหลดอยู่นะครับผม ก็จะเป็น Idle นะแล้วรูปแบบก็ เป็นตัวละครของ Seven Knights แล้วมันจะไล่ตีตัว <laughs> ไล่ตีศัตรูตาม map เลยนะผมนะ เนี่ยเอลกานะฮะ ก็ อ่านในเรื่องได้นะฮะแต่เราก็สลิปข้ามเพื่อความรวดเร็ว หลังจากหินผนึกถูกทำลายพวก monster ก็เริ่มออกมาแย่จริงน่าเศร้าแต่มันเกี่ยวกับฉันตรงไหน ไอ้ยะ ไม่เกี่ยวหรอกจ้ะเกมให้ไปปราบ monster จ้ะ อ่ะเดินนะผม นี่ลูดขึ้นลูดลงไปต่อสู้ครับผม นี่ฮะก็ได้ของด้วยนะฮะ มันต้องลูดเดินว่ะ มันเหมือนแบบ idle กึ่งกึ่ง action เนี่ย จริงนะ มันไม่ใช่ turn-based มันจะมี อ่าโหมดเหมือน turn-based ด้วยนะปราบบงปราบบอสอะไรเงี้ยก็มีนะ นี่ไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็จะมีตัวละครใหม่สองตัวสามตัว นี่ auto เลย ง่ายดีฮะ ก็ทำมา แบบแบ๊วๆเลยนะฮะ แบ๊วๆ งานดีจัด โปเชโปเช เนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆครับผม เก็บ quest เก็บของเก็บไกด์ เก็บด่านแล้วก็อัพตัวละครนี้ได้แล้วหนึ่งตัว ก็ลูดลงนะ อย่างที่เขาแนะนำ นี่ลูดลงไปในทีม จัดทีม ก็ยืนยันนะก็จะมีสองตัวแล้วช่วยกัน อ่าจะมีตัวธนูนะฮะ กับตัวจอมเวทของเรานะตอนนี้ ผ่านด่านแล้วก็เก็บปุ๊บ แล้วก็อัพตัวละครไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ เป็นเกม idle เก็บเวลนะครับผม นี่ดูโฆษณาได้ด้วย นี่รับทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีของมีนู่นมีนั่นนะ ไม่ต้องดูหรอกโฆษณานะผม ก็ตีไปเรื่อยๆครับผม อ่าพอผ่าน quest ก็รับของนะฮะ นี่อัพพลังโจมตีนะ อัพไปเยอะๆมันไม่ใช่ idle แบบ Mage Tales ครับเป็นเป็น idle แบบ เก็บเวลนะแล้วเวลถึงผ่านตามด่านที่บอกนะก็เก็บของไปเรื่อยๆอัพแล้วก็เจอบงเจอบอสอะไรเงี้ยผม ได้ตัวนี้มาสามตัวก็อัพดาว มีดีแค่ภาษาไทย เวรกรรมต่อ เอ พี เค นะไม่ต้องอ่าไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น นะ ก็โหลดแอป เอ พี เค Pure ไปก็จบเลยเอ้ยเออใช่โหลดแค่แอป เอ พี เค ก็ติดตั้งเล่นได้เลยนะ มีภาษาไทย โธ่ผิดหวังอย่างแรงนะ <laughs> มันกลายเป็นเกมเก็บ idle ทั่วๆไอ้ที่เก็บเวลอะ idle เก็บเวลผมเรียกอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีบอสอะไรเงี้ย มันจะตีของมันไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าเราจะไปเจอบอสอยากเจอบอสอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น ถ้าพร้อมเมื่อไหร่กดเจอบอสได้อะไรประมาณนี้ ถ้วยรางวัล มันก็ตีไม่หยุดนะครับตีจนกว่า ตีจนกว่าจะไปเรื่อยๆก็อัพไปเรื่อยๆฮะแล้วก็ มันจะมี ปุ่ม ว่าเอ้ยอยากเจอบอสอะไรเงี้ยก็กด สู้ได้เลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็ให้อัพถึงเลเวลยี่สิบนะบนรู เอช พี นี่ เนี่ยมันจะทำอย่างเงี้ยเป็นภารกิจเรื่อยๆนะผม โอ้โหผมนึกว่าเขาทำจัดทีมต่อสู้แบบ Mage Tales ไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้แม่ง idle เก็บวิวนะ กำเวียน นี่ต่อไปก็ไปถึง stage สอง นี่ฮะเรียกบอสออกมาสู้นี่เห็นไหม อ่าถึงเวลาก็เรียกบอสออกมาสู้ได้ ถ้าเราพร้อมแล้วนะถ้าสู้กับบอสได้ก็จัดไปถ้าไม่ผ่านก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่าอย่างเงี้ย ถ้าไม่ฟาร์มก็จะเก็บเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมจะเรียกบอสมาอีกตัว อ่า ถ้าผ่านก็ไปด่านสามเนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับมีแค่นี้แหละ ก็อาจจะมีโหมดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อ่ะเพิ่มอัศวินจัดวาได้หนึ่งตัวหนึ่งช่อง อันนี้เรามีสามตัวแล้วครับผม ก็เอาตัวนี้ จัดทีม นี่ฮะ ช่วยตัวหนึ่ง ไปต่อนะแล้วก็ ไอตัวละคร Seven Knights กว่าจะเปิดได้ก็น่าจะนานนะ นี่ไม่มีอะไรครับเก็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อ่าแล้วก็คอย up skill นะฮะนี่ up พลังโจมตี สามสิบ ป้องกันสามสิบ อ่าเงินหมดแล้วก็ฟาร์มต่ออย่างเงี้ยครับผม นะ เงินหมดก็ฟาร์มต่อแต่ว่าเราเรียกบอสด่านด่านนี้ได้ แล้วก็ทำ quest guide นะฮะ นะผ่านได้ นี่เราทำ quest guide ตามที่มันบอก อ่าพัฒนาอัศวิน อ่าปนโป บรรลุเลเวลสองก็ไปดูว่าอัศวินคนไหนชื่อปนโปนะฮะ นี่ปนโปคือตัวนี้ นี่อัพเลเวลสอง เราล่อเลเวลห้าเลยนะฮะ อ่าก็ผ่านไกด์ก็ได้เงินมาเงี้ยครับผม อัพเวลเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับโอ้โห Netmarble ทำไมเขาทำเกม ไม่เอาแบบนั้นเลยเนาะอันนี้แบบซูมใกล้ซูมไกลซูมออกนะผมเนี่ย ถ้าเป็นสไตล์แบบนี้สู้ Mage Tales ไม่ได้อันนี้มันเก็บเวล สำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างอ่ะ แอบเล่นนะในในหน้างานอ่ะ พวก ซี พี ขาย อุปกรณ์ไฟฟ้าวางในลิ้นชักอะไรเงี้ย ปล่อยมันตีแล้วก็พัฒนาปุ๊บก็เนี่ยปุ๊บ เรียกบอสออกมานะมันมีสามสิบด่านใช่ไหมอันนี้บอสชั้นสี่ เราชนะได้ก็ ก็ไปเรื่อยๆ ก็เก็บเวลไปเรื่อยๆนะ รับของไป เลื่อนขั้นปนโปนะฮะ ก็พยายามทำตามที่ quest เขาบอกนะฮะ ให้เลื่อนขั้นก็เลื่อนนะผม หนึ่งดาว ก็ออกไป ก็ไปเก็บของ เนี่ยมันจะมี stat นะฮะ stat บอสด่านอะไรบ้างนะนี่ ด่านหนึ่งมีถึงสามสิบชั้น เราก็เรียก ถ้าเราไหวแล้วก็เรียกบอสออกมาเรื่อยๆนี่เห็นไหมก็เป็นห้าทับสามสิบข้างบนเนี่ย เล่นไม่ยากหรอกเกมพวกเก็บเวลเนี่ย ทำ quest ที่มันแนะนำเรื่อยๆจะได้เพชรนี่ แต่ย้าย stage เนี่ย รับไปพลังโจมตีบรรลุสามสิบ รับถึงแล้ว เคลียร์ stage ห้ารับแล้วกำจัด monster อ่าห้าตัวรับ พลังป้องกันทะลุสามสิบก็ไปทำนะ มีภาษาไทยง่าย ใช่ไหมก็รับไป เดี๋ยวมันก็จะหาอาวุธเอาวงอาวุธใส่นะแต่ปุ่มเมนูประจำวันนี่อยู่ไหนวะ นี่เมนูประจำวัน อย่าบอกให้ดูโฆษณานะ อ่า เอช พี บรรลุสามสิบก็อัพไปนะฮะ โอ้ไม่ ไม่น่ามาทำแนวนี้หรอกผมบอกให้เสียชื่อ Seven Knights หมดนะผมเนาะ นึกว่าเป็น idle แบบเออเมเทล แต่ปุ่ม mission อ่าไปดู mission คือไหนนี่ mission ยังไม่มีอะไรนะ mission รายวัน ยังไม่ถึง ก็ออกไปแล้วก็รับของนะฮะ นี่ก็เรียกบอสมาใส่บอสต่อ บอสไม่ได้ยากเพราะว่าพลังเราถึงแล้ว จัดวางอัศวินจัดวางคารอน ก็ไปเอาเดี๋ยวไปดูกันคารอนมีเพิ่มเหรอนี่ไงคารอนเนี่ย จัดทีม กดตรงนี้จัดวาง ออกไป อันนี้ทีมเรามีสี่ตัวแล้วนะฮะ คารอนบรรลุสองอ่า ไป คารอนบรรลุเลเวลสองก็อัพไปนะฮะ ไหนวะอัพนี่ไง เอาไปห้าเลย นี่รับภารกิจไปนะฮะ กำจัด monster ห้าตัวจบง่ายๆแล้วก็ได้เศษมา เดี๋ยวมันก็ให้อัพขั้นเนี่ยนะเลื่อนขั้นคารอน เหมือนตัวแรกเลยครับอ่าก็เลื่อนขั้นไปเป็นหนึ่งดาว โถ่ เมเทลยังมันกว่าพลังโจมตีบรรลุสี่สิบเอาก็ไปอัพต่อนะฮะ เกมแนวเนี่ยผมเล่นจนชินแล้ว ทำมาหลายเวอร์ชั่นมาก แต่ไม่คิดว่า Seven Knights ก็จะเอาเขาด้วยนะ เนี่ยเลื่อนขั้นอัศวินไปนะฮะ นี่กดเลื่อนขั้นทั้งหมดเลย จบง่ายๆ พลังป้องกันสี่สิบก็ไปนะฮะนี่กดตรงนี้ เหมือนเดิม ถ้าไม่พอก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ กำจัด monster ห้าครั้งนะฮะ เอาง่ายๆปล่อย bot อะ แค่นั้นแหละนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยไม่มีอะไรมากมายนึกว่าจะมีอะไรมาก เป็นพิเศษนะก็มีดีอย่างเดียวภาษาไทย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ฝากร้านเติมเกม Top Up ด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับผม